สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวในส่วนในคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลกันสักนิดนึง เกี่ยวกับโปรแกรมที่ใช้การ remap รถจักรยานยนต์ Honda ครับ หรือว่าที่เรียกกันง่ายๆสั้นๆว่าโปรแกรม Honda ECU สืบเนื่องจากว่ามีคำถามมีข้อสงสัย ว่าจะมีไว้ทำไมโปรแกรมพวกนี้ มีแล้วช่วยอะไรเราได้บ้าง ได้ยินได้ฟังคำถามแบบนี้มาก็ ผมก็นั่งคิดพิจารณาอยู่นานกว่าจะหาคำตอบ ก็ถ้าเราจะตอบเป็นตัวบุคคลเนี่ยก็คงจะใช้เวลานานก็เลยคิดทำเป็นวิดีโอดีกว่าเผื่อว่าจะได้ให้ดูวิดีโอคลิปนี้เสร็จแล้วจะได้เข้าใจกันไปในทิศทางเดียวกัน คือว่าไม่อยากจะพูดเยอะพูดมากนะ หลายหลายท่านกังวล หลายหลายท่านสงสัยว่าทำไมต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ชิ้นนี้ ส่วนมากคนที่จะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นคนที่มีรายได้จำกัด มีต้นทุนทางสังคมจำกัด การจะใช้จ่าย การจะซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้มาเก็บไว้ใช้ในร้านตัวเอง หรือว่ามาเก็บไว้ใช้ในบ้านตัวเองก็คงก็เข้าใจครับ เข้าใจว่าต้องถ้าไม่มั่นใจจริงๆก็ไม่กล้าจะซื้อ อันนี้ผมค่อนข้างจะเข้าใจครับผม เพราะว่าผมเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าทำไมเราต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ หากว่าเราเดินทางสายช่างนะครับ เดินทางสายช่าง ณ ปัจจุบันนี้ รถจักรยานยนต์ที่มีใช้ในบ้านเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นระบบหัวฉีดซะเป็นส่วนมาก ซึ่งรถที่เป็นระบบหัวฉีดเนี่ย มันจะค่อนข้างจะแตกต่างกันจากรถที่เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์ มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะ การจะซ่อม การจะแก้ไข การจะเรียกดูข้อมูลของรถที่เป็นระบบหัวฉีดเนี่ย เราจะเป็นต้องมีโปรแกรมอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอะมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ช่วยวิเคราะห์การทำงานของเราเพื่อที่จะทำให้งานของเราเนี่ย จากที่จะทำให้เสร็จ ครึ่งวันเสร็จให้มันเหลือเวลาการทำงานสัก จากครึ่งวันลดให้มันเหลือสัก2 ชั่วโมงแล้วก็ทำงานเสร็จ โปรแกรมตัวนี้ครับสามารถช่วยเราได้ เป็นโปรแกรมช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ความผิดพลาดความบกพร่องของระบบ คอมพิวเตอร์ ที่โดนโปรแกรมมาจากบริษัทที่ผลิตรถ ที่เป็นระบบหัวฉีดออกมา หากว่าเราไม่พัฒนาตาม โลก ไม่พัฒนาตาม ยุคตามสมัยครับเราก็จะเป็นคนล้าหลัง เราก็จะเป็นช่างเดิมๆช่างที่ล้าง ใช้การล้างคาร์บูเรเตอร์ ช่างที่ใช้การขยับจานไฟโดยการแก้ไขข้อมูลที่ เจ้าตัวล้อแม่เหล็กหรือว่าแก้ไขข้อมูลที่เจ้าตัว puncher แต่ณปัจจุบันนะครับ การแก้ไขข้อมูลลักษณะแบบนี้นะ มันใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้ไขข้อมูล หากว่าเราไม่เรียนรู้จุดนี้ไว้ อนาคตภายภาคหน้าเนี่ย เราจะไม่สามารถแข่งขันกับ ร้านอื่นๆที่อื่นๆได้ เราก็จะล้าหลังยิ่ง ถดถอยไปเรื่อยๆ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้จะช่วย support เรา สิ่งที่ผมนำเสนอไปเนี่ย เพียงเพราะแค่อยากช่วยเหลือเพื่อนช่างที่ งบประมาณจำกัด งบประมาณน้อย ให้ พัฒนาตัวเอง ให้เทียบชั้น ร้านที่เขามีงบประมาณสูงๆ ถ้าจะพูดให้มองเห็นภาพนะครับถ้าจะพูดให้มองเห็นภาพ เราเนี่ย เป็นร้านที่ ต้นทุนต่ำ แน่นอนครับร้านที่ต้นทุนต่ำเนี่ย ยังไงก็สู้ร้านที่มีต้นทุนที่สูงกว่าเราไม่ได้อยู่แล้ว เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อน ร้านเราเนี่ย ยุคสมัยก่อนๆเนี่ยต้นทุนต่ำ กับอีกร้านหนึ่งที่มีต้นทุนสูงเนี่ย สู้กับเขายังไงเราก็แพ้ แต่ สมองของเรานะความคิดของเราเนี่ย ไม่ได้ด้อยมากกว่าเขาเท่าไหร่เพียงแค่เราสู้เขาเรื่องต้นทุนไม่ได้ บางร้านใหญ่ๆนะครับร้านใหญ่ๆมีเครื่องกลึงเครื่องคว้าน มีอะไรทุกอย่างอยู่ในร้าน ที่เขามีก็เพราะว่า ต้นทุนของเขาสูงกว่าเรา เขาสามารถซื้ออุปกรณ์พวกนี้มาใช้ในร้านของเขาได้ ในส่วนของเราเนี่ยเราไม่มีความสามารถที่จะไปสู้เขาได้หรอกครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะสู้เขาไม่ได้หรอก เพราะว่าต้นทุนของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ณปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีมันก้าวกระโดดไปไกลมากแล้วแต่หารู้ไหมว่า มีเงินอย่างเดียวมันไม่พอแล้วณปัจจุบันนี้ครับมีเงินอย่างเดียวมันไม่พอแล้วต้องมีสมองที่ดีด้วย เดินไปตามร้านซ่อมรถปัจจุบันเนี่ย เห็นเด็กวัยรุ่น จับเครื่องกลึงจับเครื่องคว้าน ถามว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ย มีประสบการณ์พอไหม มีประสบการณ์พอไหมที่จะสามารถ ทำชิ้นงานให้เรามาใช้ได้ บอกเลยครับเด็กพวกนั้น ไม่ได้เรียนหนังสือด้วยซ้ำ เขายังพัฒนาตัวเอง เขายังสู้พัฒนาตัวเอง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคอสไซแทนแกน x แกน y คืออะไร ยิ่งกว่านั้นไอ้เจ้าของร้านคนนั้นน่ะ ก็ไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ เราเนี่ย ถ้าเรามั่นใจในตัวเองว่าเรามีความสามารถ โปรแกรมตัวนี้ครับโปรแกรมที่ ใช้ในการ remap รถจักรยานยนต์เนี่ย บอกเลยฮะ ร้านที่ใหญ่ๆโตๆในตัวอำเภอหรือในตัวเมืองเนี่ย ที่เขาสามารถ remap ได้เนี่ย เขาก็ใช้โปรแกรมตัวเดียวกับที่เราใช้ โปรแกรมตัวเดียวที่เราใช้นี่นะครับ พื้นฐานเดียวกันทั้งหมดเลย